วันนี้เราสองคนใส่เสื้อสีส้มขาวนะคะเป็นสัญลักษณ์เรียกว่างานกาชาดกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
อืม ครับ
จริงๆแล้วสัญลักษณ์กาชาดคือที่เราอยู่ตรงหน้าอกนี่เป็น Red Cross
เครื่องหมาย
กากบาทสีแดง
กาบาทสีแดงนะครับเป็นเครื่องหมายที่เป็นสากลใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืม
ประเทศไทยก็เข้าสู่ระบบของสากลนะคะ มาหลายปีมากแล้วเป็นเรียกว่า100 ปีแล้วนะคะ วันที่ 14-27 ธันวาคมนี้จะมีการจัดงานกาชาดแต่ปีนี้ก็ยังคงเป็นรูปแบบของ New Normal คือจัดงานผ่านระบบออนไลน์
ครับ
นะคะ เข้าไปเที่ยวชมได้ที่เว็บไซต์ www.ngankachad.com นะคะ หรือที่ www.redcrossfair.com ค่ะ 14-27 ธันวาคมนะคะ มีการทำบุญอยู่ในงานกาชาดสอยกระพึก
ครับ
ได้เหมือนเดิมนะคะ ไปที่งานกาชาดออนไลน์ได้เลยค่ะ
ทำทุกอย่างออนไลน์หมดเลย
ใช่ค่ะ ทุกอย่างขายของขายอะไรในออนไลน์หมดเลย คลิกเข้าไปแค่คลิกเดียวเท่านั้นนะคะ ลงทะเบียนรอบเดียวเท่านั้น แล้วก็สามารถที่จะท่องอยู่ในเว็บช้อปปิ้งทำบุญได้เลยค่ะ
อืม อย่าลืมนะเราช่วยกาชาดกาชาดช่วยเรานะ
ถูกต้องถูกต้องนะคะ
ครับในวันที่ เราต้องการความช่วยเหลือเวลาประสบภัยพิบัติอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นหรือแม้กระทั่ง
14
เวลาที่เราขาดอะไรล่ะ ขาดเลือดใช่ไหม
อืม
ใครที่เป็นนักบริจาคเลือดนะครับก็จะไปบริจาคสะสมเข็มกันทุกปีเลยนะ
กาชาดนี่แหละก็เข้าไปช่วยเหลือ ค่ะ
ครับก็เป็นคนที่มีจิตใจกุศลนะบริจาคเลือดเนี่ยเอ๊ะเคยบริจาคไหม
ยังไม่เคยบริจาคเป็นคนเลือดจาง
อ๋อเลือดน้อยเหรอเลือดจางนี่เลือดน้อย
<laughs> คนเลือดจาง เลือดน้อยเลือดน้อยค่ะ
อื
<coughs>
ม
ค่าเกณฑ์ต่ำหมดทุกตัวเลยเลือด
ก็เลยบริจาคไม่ได้
บริจาคเลือดไม่ได้
อ๋อ ผมนี่ไม่เคยบริจาคเลยแล้วก็ไม่เคยคิดจะบริจาค
ทำไมคะ
ก็ไม่เคยคิดเลยอ่ะมีคนชวนไปก็ไม่ได้ไปกับเขานะ
มีเหตุผล กลัวเข็มหรือเปล่า กลัวเข็มหรือเปล่า ถามต้องถามอย่างนี้
เออ
<laughs>
เอาว่าเราก็ช่วยทางอื่นนะผมก็ช่วยกาชาดมาเยอะนะ หลายปีนะหลายปีที่ทำงานร่วมกับ
ประชาสัมพันธ์ช่วยงาน
สภากาชาดไทยศูนย์ประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะได้รับปลอกแขน
เจ้าหน้าที่
กาชาด
เป็นอาสากาชาด
เป็นอาสาเป็นอาสากาชาดนะครับผมก็จะใส่ปลอกแขนเนี่ยเสียบเป็นที่กระจกรถ
ค่ะ
นะครับเจอเหตุขึ้นมาใส่ปลอกแขนกาชาด
ก็ลงมาช่วยเหลือ
ลงปฏิบัติงานได้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่
หน้าที่ได้เลย ค่ะ เราสามารถทำได้หลายแบบนะคะ
ทำได้หลายแบบครับหลายรูปแบบ
ไม่ว่าจะเป็นบริจาคร่างกายร่างกายก็ได้ดวงตาได้หมดเลยนะคะ
อืมใช่ครับ ใช
หรือว่าบริ่จาคโลหิต หรือว่าจะทำงานง่ายๆทำบุญง่ายๆ ก็คือการเข้าไปอุดหนุนสินค้าของสภากาชาดได้เลยค่ะ
ลองดูนะถ้าหากว่าหนึ่งเราซื้อหาสินค้าประจำวันอยู่แล้วนะครับถ้าในช่วงนี้ถ้าเราจะซื้อจาก กิจกรรมของงานกาชาดเนี่ยมันก็เป็นการสองต่อเราได้ของแล้วก็ได้ช่วยทำบุญด้วย
ใช่ สลากบำรุงสภากาชาด
เข้าไปในเว็บไซต์ของ กาชาดเข้าไปใน Google ง่ายๆเลยนะครับเขียนคำว่า
งานกาชาด
งานกาชาด
มันก็จะขึ้นมาให้เขาคลิกลิงก์ต่อไปเลยค่ะ
เข้าไปเลยนะครับแล้วก็ทุกอย่างก็ช็อปออนไลน์ทั้งหมด
ใช่ ค่ะ
ด้วยยุคด้วยสมัยด้วยปัจจุบันเนี่ยนะไม่ต้องไปเดินไปเบียดกัน
ใช่ค่ะ
นะครับไว้สถานการณ์ดีๆกลับมาจริงๆช่วงนี้น่าจัดมากตามสวนนะ
หูฟังหลุดขออภัยคุณผู้ชม
หูฟังหลุดไม่เป็นไรอย่าให้หูหลุดแล้วกัน
หูฟังหลุด <laughs> หูหลุดนี่ลำบากเลยหูฟังนี่ก็บอกถ้าคุณผู้ชมโทรมาแล้วไม่มีหูฟังเราก็ไม่ได้ยินเสียงคุณผู้ชม
เออ ครับ
ต้องแก้ไขกัน
นี่เรื่องงานกาชาดนะ